โอ้โห พอลูกจะกลับมานี่มือทรงมือสั่นไปหมดดูเลยทุกคนนี่
ใช่
ความรักของแม่ฮะ กุ้งอีกแล้วเมนูโปรดบีบีกับข้าวอะไรครับนั้น
ข้าวไข่ข้นค่ะ
ความรักของแม่หยุดทุกกิจกรรมครับตอนนี้ไม่ทำอะไรแล้ว และน้ำทำไมมีสองแก้วคะ
น้ำเปล่าอันนึงน้ำมะพร้าวอันนึง
เอาคุกกี้ไปเวฟด้วย
นิดนึงมันจะมีความเหนียวนุ่มหนึบอร่อย
โอ้โหรายละเอียด เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ย
มา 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 มาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มา กระโดดนี่เร็ว มาเร็ว เตรียมไม่ทันวันนี้สวัสดีค่ะลูก
แม่กระเป๋ามาค่ะขอบคุณค่ะ
โห มีรู้ไหมเตรียมกันแทบไม่ทันน่ะ โอ้ความรักของแม่วันนี้เกือบไม่ทัน เฮ้ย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 
ถึงจังเลย
ดูกลับมาฟัดกันอย่างเงี้ย
อาเช็ดชิงจังเลย
ทีแรกครูมารับด้วย ถอดรองเท้าเองแบบนี้ เสร็จแล้วก็ โอ้โห อืม อุ้มไปล้างมือ เขายังไม่เห็นตรงนี้นะ นี่ตรงนี้
หนูคิดถึงป๊าป๊ามาม่ามากมาม่ารู้ไหม
จริงเหรอมันจะไปรับตั้งแต่สิบโมงแล้วอ่ะ
แล้ว
จริง
ส่งแปดโมงรับสิบโมง
ค่ะ ค่ะ ได้ไหมอ่ะ
เอ้ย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 ไปไหน มีแค่นี้เลยลูก เขายังไม่เห็นนะอุ้ยอ้า
ได้
อุ้ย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 ทำไงมา รับลูกก่อนลูก ลูกกลับ โอเค โอเค มาอยู่นี่ โอเค โอเค โอเค
เมนูมันถูกใจมากเลยใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่แม่หนูอยากกินแล
มือ้สั่น
ว
มือสั่น
ขอกินก่อนได้ไหมป๊า
อย่าใส่น้ำปลาเยอะนะคะเดี๋ยวเค็มนิดเดียวนิดเดียว
อ่าโอ้โห อ่าโอ้โห
นิดเดียว
น้ำปลาทัฟเฟิลราดลงไป
โอเค
แล้วแม่ก็ต้องมานั่งเฝ้ากินแบบเนี้ยเนาะ
มามาหั่นกุ้งให้แล้ว
โอ้นี่คือหั่นกุ้งไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ อ้ำเลยลูกอ้ำเลยโอเค
อื้อหื อ
โอเคไหมคะ
เป็นยังไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โหมันกุ้ง
กินกับข้าวไข่ข้น
ราดลงบนไข่ข้นแบบนี้
รักมาม่าค่ะป๊าป๊าด้วยค่ะ
เออ
คิดถึงป๊าป๊ามากเลยนะทุกวันนะหนูอยากจะกลับบ้านเลยอะ
จริงเหรอคำนี้นี่คือฟินมาก ๆ เลยนะเนี่ยอื้อหือโอ้โห
หนูดีใจมากเลยที่เกิดมามีแม่แบบนี้ค่ะ
แบบไหนคะ
แบบให้อาหารค่ะ
แล้วพ่อล่ะ
หาเงินมาให้หนูซื้อของเล่นความรักของแม่ไปดูนะคะพรุ่งนี้ว่าคืออะไรแค่
เอออ้าว
พามพามไม่ใช่พรุ่งนี้วันหยุด
พรุ่ง อ้าวพรุ่งนี้วันเสาร์หยุดไม่มีความรักของแม่นี่
ใช่
แต่มีตอนเช้านะ โอเค